หมูร้องยังไงลูก หมูหมู หมูร้องยังไง
โอ้ยโอ้ย
หนูร้อง หนูร้องยังไง
โอ้ยโอ้ย
หนูไม่ใช่หมู
ควิกจิ๊ดจิ๊ดนะจิ๊ดจิ๊ด
หมาร้อง
ห้องห้อง
เอ๋งเอ๋ง
เอ๋เอ๋
หมาเห่า
บอกบอก
ม้าร้อง
ห้องห้อง
ม้าม้า ลิงร้องยังไงลิง
เจี๊ยบเจี๊ยบ
นกร้อง
กุ๊กกุ๊ก
จิ๊บจิ๊บ
เจี๊ยบ
เป็ดร้อง
แวกแวก
กบร้อง
อบอบ
แพะร้อง
แบ่แบ่
แม่ไก่ร้อง
กิน
แม่ไก่ร้องยังไง กระตากกระตาก
กระตักกระตัก
ลูกไก่ร้อง ลูกไก่เรียกลูกไก่ร้องยังไง
เอะเอะเอะ
ไม่ เวลาเราเรียกลูกไก่เรียกยังไง กุ๊ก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 
กุ๊กกุ๊ก
ลูกไก่ร้อง เจี๊ยบเจี๊ยบ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
พ่อไก่ขัน ไก่ขันยังไง
ไข่
ไก่ขันยังไง เอ๊ะ
อืมเอะเอะอะเอะ
โอ้ย